ส่เข้าไป โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงช่วยหน่อยช่วยหน่อยหยิบหยิบเข้าไป โอเค ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเค โอเค ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย โอเค
อย่าบอกนะจะว่าจะเป็
นี่
น
ยัง เดี๋ยวทีนี้
มา
เรามีนี่ นี่เรามีนี่เรามีนี่
อย่าบอกนะว่าติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็
นี่ เดี๋ยวดูนะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นพัดพิเศษนะครับ พอเราเปิดออกมา พอเราเปิดออกมาแล้วพัดหนึ่งสองสามแล้วเก็บ พอหนึ่งที ผ้าจะหายไปเลย เดี๋ยวช่วยหน่อยได้ไหมครับจำวิธีได้ไหมจำวิธีได้ไหม เปิดพัดหนึ่งสองสามปิดเคาะหนึ่งทีโอเคไหมครับโอเค เปิดมามาดูกันอุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมขาดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหมเป่าให้ทีนึงเป่าให้อ่าเป่าเป่าเลยค่ะเป่าเลยค่ะโอเคเป่าเลยเป่าเลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์เดี๋ยวอันนี้ฝากคุณคุณพ่อก่อนได้ไหมครับโอเค เปิดไมค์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 เลย เปิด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 อีกเปิดอีกเปิดอีก
เอาหูมาหน่อย
อ๋อติดติดติดอ๋อ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
เอาไปให้หนูได้นะ
โอเคโอเค อ่ะยังอยู่ในนี้นะยังอยู่นี้จำวิธีได้ไหมจำวิธีได้ไหมอ่ะเดี๋ยว โอเคมาหนึ่งสองสามทำไงต่อ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโกรธอะไรพี่หรือเปล่า โอเค อ่ะอันนี้ขออันนี้ขอ โอเคมาดูมาดูมาดู
อะไรไปแล้ว
มันจะหายไปไหมมันจะหายไปไหม
ไม่เสียบูเลย
หายไปแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวขอบคุณมากครับ ไปดูหน่อยดิ
ไปเลย